เอาหญ้าให้แพะจ้า เอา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  อืม วันนี้อากาศครึ้ม แพะน้อยออกลูกสองตัวจ้ะคุณ เห็นบ่ สองตัว ตัวผู้ อ่าแม่เพิ่นสีดำจ้ะ สีดำ ออกลูกรอบนี้ ออกสองตัว ลูกแฝดสีขาว ตัวหนึ่งสีขาวล้วนตัวหนึ่งสีขาวขาดเทาจ้ะ นี่แม่เพิ่นสีดำจ้ะ ตัวนี้ตัวอยู่กลางนี่ออกลูกก็บ่เลี้ยง ไม่เลี้ยงเลยนี่ ตัวเดียว <laughs> ครับครับแม่บอกให้กินออกมาทางนี้แล้วเร็ว แม่บ่เอา ยายก็เลี้ยง ไก่ก็นอนนำกันกับแพะ เจ้าค่อนพ่อพันธุ์ สีขาวๆ กินหญ้าทุกชนิดจ้ะนี่วะ กินหญ้าทุกอย่างเลี้ยงง่ายจ้าแพะ แพะจิ๋ว เบิดโตเท่านี้ล่ะจ้ะ เหมือนใหญ่เท่านี้ล่ะ พ่อพันธุ์มันตัวขาวๆ ไอคอน